ชาวราศีธนูฮะกับการที่ดาวพุธครับโคจรย้ายราศีนะครับตั้งแต่วันที่ 29 เดือนเมษาถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะฮะประมาณเดือนเศษๆนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับพุธย้ายมาเจอดาวราหูคู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคู่แห่งการเกิดปัญหาสร้างเรื่องสร้างปัญหาด้วยนะฮะฉะนั้นผมจะบอกว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็วิธีแก้คืออะไรนะครับโอเคฮะเรื่องแรกครับงานครับมีปัญหาครับถ้าใครที่ทำงานอะไรอยู่ให้เตรียมตัวเตรียมใจนิดนึงว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบการทำงานบางคนอาจจะเปลี่ยนเวลาการทำงานบางคนอาจจะเปลี่ยนสถานที่การทำงานนะครับหรือว่าเปลี่ยนทีมการทำงานนะฮะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นช่วงที่มีงานเร่งงานด่วนหนักอย่างต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญนะฮะไม่ใช่ว่างานเร่งงานด่วนทั่วๆไปเนี่ยนะอยู่ดีๆอาจจะถูกเบรกนะครับในโปรเจกต์ในโครงการในงานนะฮะที่เราคาดคิดคาดหวังนะเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาแล้วนะฉะนั้นใครที่ทำงานหรือมีโปรเจกต์มีสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับเราต้องเตรียมความพร้อมถ้าอยู่ดีถูกเบรกหรือว่าถูกเลื่อนนะฮะมันมีการถูกเลื่อนเป็นระยะระยะแล้วนะตั้งแต่ช่วงนี้นะฮะ แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราสามารถแก้ปัญหาล่วงหน้าได้นะครับและประการต่อมาครับในช่วงนี้ใครทำธุรกิจธุรกรรมนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นบ้านจะเป็นที่ดินนะฮะมีโอกาสที่จะ1ถูกหลอกถูกโกง2อาจจะมีปัญหานะครับยังไม่สมมติว่านัดวันเซ็นสัญญาก็จะถูกเลื่อนหรือถ้าสมมติว่ามีการเรียกว่าทำธุรกรรมใดๆก็ตามนะครับมันมีอะไรคลุมเครือหรือว่ามันมีโอกาสที่จะไม่จบในช่วงเวลาที่เราคาดคิดหรือว่าเราคาดหวังไว้นะฮะและประการต่อมาครับใครที่เรียกว่ามันเป็นช่วงการทะเลาะกับญาติพี่น้องนะครับฉะนั้นระวังการทะเลาะขัดแย้งกับญาติพี่น้องมีปัญหากับคนใกล้ชิดนะฮะในช่วงนี้แต่ผมเน้นย้ำว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะครับมากกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะมีการปะทะคารมหรือว่ามีถ้าใครที่มีผลประโยชน์ร่วมด้วยนะฮะกับญาติพี่น้องอาจจะมีการหักหานกันในช่วงนี้ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับรวมไปถึง พื้นดวงมันมีมุมดาวที่เกี่ยวกับพวกสัตว์มีพิษเข้าบ้านนะฮะเข้าบ้านเข้าอาคารบ้านเรือนหรือที่ดินของเรานะครับบางคนแบบปีชาติไม่เคยมีมาเลยอยู่ดีมันเข้ามาเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในราศีนี้นะครับ ดูห้องครัวห้องน้ำห้อง อะไรที่อยู่ข้างล่างอะเนาะเพราะฉะนั้นมันจะหลบซ่อนนะครับตามหลืบตามมุมตามอะไรก็ตามพยายามเลือกออกมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เรารู้ดวงชะตาเพื่อแก้ไขและป้องกันนะฮะฉะนั้นคนราศีธนูเป็นไปได้ควรที่จะเคลียร์บ้านนะครับในช่วงนี้เคลียร์บ้านดีๆให้โปร่งโล่งนะฮะแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้สมมติว่าใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนาะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกันอะไรก็ตามนั่นและอยู่ในราศีธนูคุณต้อง ให้เคลียร์บ้านนะครับอย่ารกนะฮะแล้วก็เพราะว่ามันจะมีอาจจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขาบแมงป่องนะครับหรือสัตว์ที่เราไม่พึงประสงค์หรือสัตว์ที่มันมีเขี้ยวหรือว่ามีพิษนะฮะเข้าบ้านได้ในช่วงนี้และประการต่อมาพื้นดวงนะครับมันมีดวงของการซ่อมบ้านซ่อมอาคารหรือว่ามีเรียกว่าจะเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะฮะแตกหักร้าวรั่วซึมพังซ่อมหรือซื้อใหม่แน่ฉะนั้นมันจะมีเงินเข้านะไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันมีดวงของการซื้อหรือซ่อมนะครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วมันก็มีเงินที่พอจะใช้จ่ายด้วยนะครับฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องราวเหล่านี้นะครับส่วนสิ่งที่อะไรที่มันดีๆบ้างนะครับที่มันจะเรียกว่ามันมีโชคมีลาภนะครับโชคลาภจะมาจากแฟนนะฮะในช่วงนี้แฟนให้โชคให้ลาภแฟนช่วยเหลือแฟนหรือคนที่เรารักหรือคนที่เราผูกพันหรือเป็นเพื่อนสนิทก็ได้บางคนไม่มีแฟนก็จะเป็นคนที่จะมาช่วยเหลือนะฮะดูแล support เป็นที่พึ่งทางกายทางใจนะครับอะไรก็ตามสามารถจะแก้ปัญหาบางเรื่องให้กับเราได้ด้วยนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าดวงเสริมกันและมีดวงได้งานใหม่ๆนะครับงานบางอย่างมันอาจจะเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหานะฮะแล้วทำแล้วดีด้วยนะครับถ้าเลือกระหว่างงานที่มีปัญหากับงานที่ไม่มีปัญหานะฮะให้เลือกงานที่มีปัญหานะครับหรืองานยากๆไว้นะฮะมันจะเป็นงานที่ทำให้คุณมีชื่อเสียงทำให้คุณมีความสำเร็จแล้วก็ต่อยอดงานหรือว่าต่อยอดเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันสูงขึ้นไปได้ด้วยนะครับฉะนั้นนี่คือเรื่องราวนะฮะของคนราศีธนูนะครับสุดท้ายครับในมุมดาวนะฮะเรียกว่ามันเป็นมุมดาวของการปะทะคารมนะฮะต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะกับแฟนหรือว่าครอบครัวของแฟนกับเราหรือว่าครอบครัวของเรากับแฟนนะครับเนี่ยพวกนี้มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ฉะนั้น ระยะนี้ถ้าสมมุติว่ามันจะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นมาคุณต้องเตรียมความพร้อมหรือว่าอย่าให้เจอกันหรือว่าอย่าให้ปะทะคารมกันนะเรารู้ล่วงหน้านะเรานะฮะกับครอบครัวแฟนหรือว่าแฟนนะครับกับครอบครัวเรานะครับอันนี้มันเป็นปลีกย่อยนะครับฉะนั้นเรารู้แล้วก็ป้องกันแล้วก็แก้ไขด้วยครับรวมสุดท้ายนะฮะในช่วงนี้มุมดาวป่วยไม่สบายนะภูมิแพ้ครับมาเลยนะฮะข้อ2ครับเจ็บคอนะครับแล้วก็อาจจะคัดจมูกนะครับช่วงนี้เป็นระยะระยะบ้างนะครับก็ต้องดูแลร่างกายด้วยครับนี่คือภาพรวมครับของคนราศีธนูนะฮะกับการที่ดาวพุธและดาวราหูครับย้ายแล้วดันมาเจอกันนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับฝากไว้ครับดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับและคนใกล้ชิดด้วยครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอนะฮะสวัสดีครับ